อาชีพไม่มีไม่ได้ทำงานคือเลี้ยงลูกอยู่บ้านเจ็ดคนค่ะมีพ่อแม่ลูกแล้วก็ตาก็เป็นคนในครอบครัวเด็กๆแล้วก็แฟนอยู่กันแบบ แบบแบบไม่ ไม่ทุกข์ร้อนอะไรเงี้ยแบบว่าเราก็อยู่กันได้อะพอมีพอกินอะ ค่ะ สำคัญเพราะว่ามันมันมันต้องใช้อะนะไฟอะแล้วก็มีพัดลมตู้เย็นเตารีดแล้วก็ไฟแล้วก็โทรศัพท์เตารีดนี่ก็ไว้รีดชุดนักเรียนให้นักเด็กๆไปโรงเรียนส่วนโทรศัพท์นี่ก็มาทำงานออนไลน์ไฟฟ้าก็ต้องใช้ประจำแล้วส่วนตู้เย็นก็ต้องมีไว้แล้วพัดลมก็สำคัญมากเพราะว่ามันต้องไปเปิดให้เด็กๆชีวิตประจำวันอะนะขาดไฟฟ้าไปอย่างก็เหมือนขาดมือขาดตีขาดมือขาดอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ ใช่เพราะโดนเพราะ วันนั้นน่ะโดนตัดไฟไปใช่เราก็อยู่แบบว่ามืดๆอ่ะจนพ่อกลับมาแฟนกลับมากลับมาเขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องแบบไปเดินหาเลาะแบบขอข้างบ้านอ่ะขอต่อไฟแล้วเขาก็ต่อเขาก็บอกว่าขอจ่ายให้ให้ช่วยเราให้ให้เราช่วยจ่ายค่าไฟฟ้าให้เขาอะไรเงี้ยก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะแบบว่าอยู่แบบแค่เนี้ยแบบ ปลั๊กไฟอันนึงมาพ่วงกับไฟ ไฟฟ้า อันนึงแล้วก็พัดลมอย่างเงี้ยแล้วกลางวันเราก็รีบปิดไฟของเราอย่างเงี้ยเพราะประหยัดเขาด้วยแหละด้วยก็มันกลางคืนมันมืดแบบมันอันตรายบางทีเรากลัวแบบบางคนที่คิดไม่ดีอย่างเงี้ยแอบซุ่มตามอะไรเงี้ยแบบเงี้ยกลัวอยากให้มีไฟติดตามทางเดินที่แบบตรงไหนมันมืดอ่ะ เพราะมันอันตรายอ่ะบางทีเด็กเล็กอ่ะเดินไปเซเว่นกันอย่างเงี้ย บางทีทางเดินตามซอกตามอะไรเงี้ยบางทีเราก็กลัวแบบ ใครจะแอบอยู่อะไรเงี้ยมากกว่า มันก็มันก็ต้องมีทางแก้ไขนะแต่แบบเราก็ไม่รู้นะว่ายังไงแต่มันต้องมีสักทางอะที่มันต้องแก้ไขไปเรื่อยๆนะ